นักเลงเมืองกรุงเก่าสุโขทัยตั้งวงเล่าแล้วขัดแย้งกันอีกฝ่ายลากลูกซองมาลอบยิงตายคาวงเล่าตำรวจเก่งจับมือปืนได้ทันควันรับสารภาพแค้นเรื่องที่ดิน สุริยาอ่อนแสงล้าไปทางฟากฟ้าด้านฝั่งทิศตะวันตกมันถูกกลืนหายไปพร้อมกับแสงสุรีลำสุดท้าย แล้วความมืดก็ค่อยๆเคลือบคลานเข้ามาตามลำดับอย่างเชื่องช้า เมืองสุโขทัยกรุงเก่าของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในยามนั้นมันช่างวิเวกและวังเวงจนทำให้ผู้ที่อยู่ไกลบ้านหัวใจหดหู่ ภาพปลักหักพัง แสดงถึงความรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ในอดีตกาล บ่งบอกถึงความเสียสละสร้างสรรค์ขององค์พระปฐมกษัตริย์แขวนขวานทองของไทยเราดินแต่ละเม็ดอิฐแต่ละก้อน ล้วนแล้วแต่เป็นหยาดน้ำตาของบรรพบุรุษที่ทับถมกันมาให้คนไทยเราได้เป็นเอกราชภาพแห่งประวัติศาสตร์เหล่านั้นคือความกัดกร่อนอยู่ในหัวใจของคนหนุ่มสาวยุคใหม่เมืองสุโขทัยวันนี้จึงมีแต่ความเงียบวังเวงปราศจากแหล่งเริงรมย์และอบายมุขด้วยประการทั้งปวงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะถึงวันงานเทศกาลประจำปีเผาเทียนเล่นไฟ อันเป็นงานประเพณีของชาวเมืองสุโขทัย ที่ยิ่งใหญ่ทุกปีทำให้ผู้คนทั้งหลายต่างก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้สำหรับวันงานที่จะมาถึง ออกจากตัวเมืองอยู่ไม่ไกลนัก แม่น้ำยมกำลังเอ่อล้นฝั่งเพราะผลของพายุแครี่ ที่ถล่มทลายไปทั่วภาคเหนือ ทำให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนา ได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมารับหยาดน้ำฝน และความชื่นฉ่ำหัวใจณหมู่บ้านยางเอ็นตำบลตาลเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยก็เช่นเดียวกันผลพวงจากพายุแครี่ ทำให้ชาวบ้านดักลอบดักใส่ได้ปูปลานาน้ำอุดมสมบูรณ์ ชาวไร่ชาวนาน่าชื่นตาบานกันอย่างทั่วหน้าที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่ที่3ตำบลตาลเตี้ยอันเป็นบ้านของนายสำรวจอายุ 44 ปี ผู้เป็นเจ้าของบ้าน ซึ่งกำลังสาละวนอยู่กับปลาน้ำใหม่ที่จับได้ในนาข้าว วันนี้เขาได้ปลามาจากนาเยอะแยะไปหมดเลย นายสำรวยร้องบอกนายขันเพื่อนบ้านวัยเดียวกัน ไปถูกลอบหรือใส่ละไอ้รวย ปลาน้ำใหม่ว่ะมาจากน้ำยมเจ้าของบ้านตอบ จะทำอะไรกินข้าว่าต้มแกล้มเหล้าดีกว่า ฝ่ายนายขันเสนอขึ้น ดีเหมือนกัน ปลาดุกนาน้ำใหม่ อร่อยนะเว้ยข้าว่า เอ็งเป็นเหล้าข้าเป็นปลา เรามาฉลองกันสักหน่อยดีไหมไอ้ขัน เข้าทีเหมือนกันเดี๋ยวข้าจะไปเอาเหล้าโรงที่ร้านค้าสักขวด ค่ำมืดพอดีคืนวันนั้น ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม 2530 โบราณว่าเวลาเข้าใต้เข้าไฟตามชนบทบ้านนอกถือกันนักหนาเป็นเวลาผีสากนางครก เข้านอกออกในอย่าได้ประมาทเพราะนั่น หมายถึงชีวิตที่จะต้องพลัดพรากคือการตายโหง สำหรับคอทองแดงทั้งหลาย ไม่สนใจกับคำโบราณโบราณเหล่านั้นเนื่องจากถือว่ามันล้าสมัย อันที่จริงแล้ว คำโบราณว่าเอาไว้ไม่ผิดนัก คำพังเพยต่างๆล้วนแล้วแต่คนโบราณได้เคยมีประสบการณ์มาก่อนทั้งสิ้น วงเล่าถูกตั้งขึ้น โดยที่นายสำรวยเจ้าของบ้านจัดแจงต้มยำปลาเป็นกับแกล้ม ส่วนนายขันยกขวดเหล้ามาแชร์กันสองคนเมื่อดีกรีเข้าปาก คนทั้งคู่ก็เริ่มเสียงดังตามวิสัยคอสุราพาไปทันใดนั้นสายตาของนายขันก็เหลือบไปเห็น กินสองคนไม่อร่อยนี่หว่าเฮ้ยไอ้รวยเอ็งไปเรียกไอ้หลองน้องชายเอ็งมากินด้วยสิ นายขันบอกให้เจ้าของบ้านเรียกนายจำลองอายุ41ปีน้องชายของนายสำรวย ซึ่งกำลังนั่งซ่อมรถจักรยานสองล้อถีบอยู่ที่ร้านซ่อมใกล้ๆนั้น เฮ้ยไอ้ลอง มากินเหล้าด้วยกันสิเอาหน่อยมาเร็วเข้านายสำรวยได้เรียกนายจำลองน้องชายมาร่วมวงด้วยการพูดคุยเพิ่มสมาชิกขึ้นอีกเป็น3คน ค่อยออกรสชาติหน่อย อันที่จริงบ้านเราแล้งมานานนะพี่ทิศฝนตกมาได้นาได้น้ำก็ดีเหมือนกันจะได้หายใจทั่วท้องหน่อย นายจำลองว่าขึ้นเมื่อดีกรีได้ที่ ยังไงสุโขทัยเราก็ไม่แล้งหรอกว่าเพราะเรามีแม่น้ำยมไหลผ่านยิ่งบ้านยางเอ็นของเรา อุดมสมบูรณ์หายห่วงนายขันว่าขึ้นมั่ง อ้อแอ้ด้วยดีกรี มันก็หายห่วงอยู่หรอกทิศขันเพราะทิศขันมีที่นามากแล้วชอบเอาเปรียบคนอื่น นายจำลองขัดลำขึ้น เอ้าทำไมเอ็งพูดมาหมาอย่างนั้นแหละไอ้ทิดลองอีกฝ่ายชักฉุนหรือไม่จริงล่ะทิดขันเรื่องขอปักเขตจะว่ายังไงทิดขันล้ำเข้ามาในที่น้องสาวข้า หวังฮุบที่หรือไงข้ายังข้องใจทิดขันอยู่นะ ตั้งแต่งานวัดครั้งโน้น ต่างฝ่ายต่างขึ้นเสียงเขียว ระหว่างนายขันผู้เป็นอาคันตุกะและเป็นเพื่อนเจ้าของบ้านกับนายจำลองซึ่งเป็นน้องชายเจ้าของบ้าน เมื่อเหล้าเข้าปากกลายเป็นความกล้าไม่รู้จักตายดูเหมือนแต่ละคนจะแสดงความยิ่งใหญ่เป็นนักเลงด้วยกันทั้งคู่ ต่างเถียงกันไม่ตกฟาก คำว่าไอ้ลองเองกลับบ้านไปก่อนดีกว่าเพราะถ้าเองจะเมาแล้วนายสำรวยผู้เป็นเจ้าของบ้าน และเป็นพี่ชายของนายจำลองรีบห้ามทัพเมื่อเห็นท่าไม่ดีซึ่งนายจำลองเองก็ว่าง่ายเพราะเกรงใจพี่ชายจึงลงจากบ้านไปด้วยอารมณ์ไม่ค่อย enjoy นักเลือดนักเลงฉีดสู้ซ่า มันพล่านด้วยดีกรีอยากตะบี้ตะบันคู่กรณีให้เห็นดำเห็นแดงกันไปเลยแต่ก็ไม่กล้า เพราะบารมีของนายขันคู่กรณีนั้นยิ่งใหญ่ไม่ใช่ธรรมดาขนาดเป็นหัวคะแนนให้นักการเมืองก็นับว่าเป็นนักเลงสำคัญผู้หนึ่งในหมู่บ้านอย่าไปถือสามันเลยว่าไอ้ขันไอ้หลองน้องข้ามันก็แบบนี้แหละกินเหล้าทีไรเป็นโวยทุกครั้งข้าถึงไม่อยากเรียกให้มันมานั่งด้วยไง ถ้าเองไม่บอกให้เรียกข้าก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นคนนิสัยอย่างนี้นี่ดีแต่ว่าเป็นน้องชายเองนะไอ้รวยถ้าเป็นคนอื่นข้าตะบันหน้าหมอบไปแล้วในขันคุยเครื่องตามแบบฉบับ เวลาผ่านไป 19:30 น.เหล้าขวดใหม่พร่องไปอีกขวดเล็กน้อยเสียงของในขันผู้เป็นแขกบ้านนายสำรวยก็ยิ่งส่งเสียงดังขโมงโฉงเฉง ได้ยินเป็นเสียงดังไปทั่วคุ้งน้ำ แต่แล้วเสียงของในขันก็เงียบสงบนิ่งเมื่อมีเสียงปืนดังระเบิดขึ้นจากใต้ถุนบ้าน เปรี้ยง ชัดเจนไม่ต้องเดา ร่างของในขันที่ส่งเสียงดังรบกวนอวัยวะชาวบ้านเพราะความเมาอยู่นั้น สงบลงฉับพลันเพราะเนื่องจากกลุ่มกระสุนของปืนลูกซองอัดจุกแน่นเต็มตัวจนล้มกลิ้งลงทันที โอ้ยไอ้ลองมันยิงข้า พูดได้เพียงประโยคเดียวก่อนร่างของผู้พูดวิญญาณจะล่องลอยออกจากร่างไปทันที ตายสนิทโดยไม่ได้สั่งเสียลูกเมีย ดังที่เราเรียกกันว่าตายโหง เฮ้ยไอ้ขันไอ้ขันถูกยิงเสียงใครคนหนึ่งตะโกนขึ้นหลังจากที่เสียงปืนสงบลงไฟฟ้าก็ดับเพริบลงเกือบจะเป็นเร่งจังหวะเดียวกัน และจากเสียงปืนและเสียงร้องบอกข่าวทำให้ชาวบ้านรีบแห่กันมาดูที่เกิดเหตุเห็นศพของนายขัน นอนฟุบอยู่บนชานเรือนซึ่งมีขวดเหล้าโรงพร้อมทั้งกับแกล้มเกลื่อนกระจาย ไปแจ้งตำรวจเร็วเข้า ใครคนหนึ่งหัวไว รีบทำหน้าที่พลเมืองดี ร้อยตำรวจโทถวันมั่งคั่งนายตำรวจหนุ่มรูปหล่อซึ่งเข้าเวรสอบสวนในวันหยุดพอดีเมื่อได้รับแจ้งเมื่อเวลา 20:30 น.อีกชั่วโมงต่อมาก็รีบนำกำลังออกไปสอบสวนพร้อมกันนั้น ก็วิทยุรายงานผู้บังคับบัญชาอันประกอบด้วยพันตำรวจเอกบำรุงเกิดดีผู้กำกับการสุโขทัย พันตำรวจโทอรุณหาบสาสารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีพิชัยพันอาทิตย์สารวัตรสอบสวน และเจ้าหน้าที่ตำรวจแพทย์ประจำตำบลร่วมกันไปสอบสวนที่เกิดเหตุเหตุเกิดที่หมู่บ้านยางเอ็นหมู่ที่1ตำบลตาลเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นบ้านของนายสำรวยอายุ 44 ปีศพคนตายนอนอยู่ชานเรือน ชื่อในขันอายุ 44 ปี สภาพบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่ตามลำตัวหลายแห่งสิ้นใจตายคาที่ ก่อนเกิดเหตุทำอะไรกันร้อยตำรวจโทถวันมั่งคั่งร้อยเวรสอบสวนเริ่มซักพยาน กินเหล้าครับหมวดนายสำรวยเจ้าของบ้านตอบกินด้วยกันกี่คนร้อยเวรซักอีก ซึ่งเจ้าของบ้านทำท่าอึกอัก3 คนครับนายสำรวยแข็งใจตอบอย่างฝืนๆมีใครมั่งร้อยตำรวจโทถวันไม่ยอมลดละ ตั้งคำถามต่อมีผมและไอ้ขันคนตายนี่แหละและก็ไอ้ลองน้องชายผมครับ ในลองที่ว่าไปไหนผมจะขอสอบปากคำหน่อย คงจะไปอาบน้ำที่บ้านมันคงไม่รู้เรื่องหรอกครับหมวดเพราะมันเมา นายสำรวยเจ้าของบ้านพยายามปกป้องนายจำลองน้องชายและเบนความสนใจตำรวจไปทางอื่น มันเป็นธรรมดาของคดีทุกคดีเมื่อมันเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้ามาก่อนแน่นอนเหลือเกินว่าการปกปิดร่องรอยพิรุธต่างๆย่อมจะไม่มิดอย่างน้อยๆก็ต้องมีร่องรอยต่างๆหลงเหลือเพื่อเป็นหลักฐานเอาให้ตำรวจติดตามแกะรอยหาตัวคนร้ายตามตำราที่ตำรวจทุกหนทุกแห่งเรียนวิชาการสืบสวนสอบสวนมาจากสายไหนก็ตามเถิดสิ่งที่จะมองข้ามไม่ได้ก็คือจะต้องสอบพยานใกล้ชิดทุกปากไว้ในเบื้องต้นก่อน จากนั้นก็ค่อยๆจับประเด็นในวงกว้างให้บีบแคบเข้ามาเพื่อหามูลเหตุต่างๆเพื่อนำไปสู่ตัวคนเดียวถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการการทำงานของตำรวจเมืองสุโขทัยก็ไม่หยุดนิ่ง ดังนั้น เมื่อการสอบปากคำเบื้องต้นรูปคดี มันกระชับเกลียวเข้ามาทุกขณะจึงทำให้ร้อยตำรวจโทถวัลย์มั่งคั่ง ร้อยเวรเจ้าของคดีเร่งสอบพยานในคืนเดียวกัน โดยไม่ต้องพักผ่อนกันเลยทีเดียวตำรวจสายสืบฝีมือดีอีกจำนวนหนึ่งก็ส่งออกหาข่าวในคืนวันเดียวกัน เพราะดูจากรูปคดีแล้วมือปืน จะต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มที่ร่วมวงสุราห้างกึ๋นกันอย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่นายสำรวยเจ้าของบ้านก็ต้องเป็นนายจำลองน้องชายร้อยตำรวจโทถวัลย์ กำชับกับตำรวจสายสืบเพื่อให้ออกหาข้อมูล เกี่ยวกับพี่น้องคู่นี้เพียงชั่วเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ตำรวจชุดสืบสวนหาข่าวก็กลับมารายงานถึงพฤติกรรมของน้องชายนายสำรวย เขามีปัญหาทะเลาะกันเรื่องที่ดินครับหมวดตำรวจฝีมือดีกระซิบบอกร้อยเวรผมสืบมาแล้วครับในขันคนตายเป็นนักเลงมีที่ดินติดกับน้องสาวของนายสำรวยกับนายจำลอง คือคนตายขุดบ่อแล้วเอาหน้าดินมาทับที่ของน้องสาวนายจำลองต่อมาก็มีการทำเรื่องขอประเขต เอาที่ดินมารังวัดก่อนจะเกิดเหตุเดือนที่แล้วนี่เองในขันคนตายกับนายจำลองได้เคยมีปากเสียงกันมาแล้วและคนตายเคยเอาปืนมาลอบยิงนายจำลองที่วัดตาลเตี้ยแล้วครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่า มือปืนจะต้องเป็นนายจำลองอย่างแน่นอนหรือไม่ก็นายสำรวยเจ้าของบ้านแน่นอน เพราะในช่วงเกิดเหตุไม่มีใครแปลกปลอมเข้ามาในหมู่บ้านเลย เมื่อได้ข้อมูลเช่นนั้นร้อยตำรวจโทถวัลย์ก็ขอทำการตรวจค้นบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมและบังเอิญ สายตาก็เหลือบไปพบปืนลูกซองยาว ซ่อนอยู่ที่มุ้งของนางแมนอายุ 68 ปีแม่ยายของนายสำรวยเจ้าของบ้านซึ่งนอนอยู่ทางมุมห้องแต่ด้วยไหวพริบของนายตำรวจฝีมือดีจึงได้อุบเงียบเอาไว้ ในบ้านมีปืนลูกซองยาวกี่กระบอกร้อยเวรถามเจ้าของบ้านเพื่อหยั่งเสียง กระบอกเดียวครับนายสำรวยบอกกับตำรวจพลางเอาปืนลูกซองยาวพร้อมด้วยทะเบียนมาให้ตำรวจตรวจสอบแต่ร้อยตำรวจโทถวัลย์ซึ่งสังเกตเห็นปืนลูกซองยาวอีกกระบอกซึ่งซ่อนอยู่หัวมุ้งของนางแมน จึงเอ่ยถามขึ้นว่า แล้วนั่นปืนใครโดยชี้ไปที่ปืนลูกซองยาวอีกกระบอกหนึ่งซึ่งคราวนี้ ร้อยตำรวจโทถวันนำมาพิสูจน์กลิ่นเขม่าวปืนยังจับเต็มและปลอกกระสุนก็ยังคาลำกล้องเป็นหลักฐานอย่างดีที่ไม่สามารถจะปฏิเสธได้อีกเมื่อจำนนต่อพยานหลักฐานอย่างชัดแจ้งนายสำรวยจึงได้หลุดปากบอกตำรวจว่ามือปืนที่ลอบยิงนายขันตายคือนายจำลอง น้องชายวัย 41 ปีนั่นเอง ตำรวจอีกพวกหนึ่งได้รุดตามไปที่บ้านของนายจำลองซึ่งอยู่ในหมู่ที่ 3 ตำบลตาลเตี้ยควบคุมตัวนายจำลองพร้อมกับแจ้งข้อหาให้ทราบ สำหรับคดีนี้นายจำลองผู้ต้องหาให้การรับสารภาพและนำชี้ที่เกิดเหตุซึ่งทุกอย่างก็จบสิ้น ในวันต่อมา พนักงานสอบสวนได้ส่งเรื่องให้อัยการฟ้องศาลเป็นที่เรียบร้อย ครับ ก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องนี้บ้านใกล้เรือนเคียงกันมีอะไรก็น่าจะค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เพราะน้ำเมาแท้ๆเป็นเหตุให้เกิดมีการสูญเสียเกิดขึ้น ครับสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ